ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เลย ติวนะครับ ในระบบติวนะครับจะเป็นแคทแพทคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษแล้วก็นะครับจะอยู่ในช่วงนี้นะครับ ควรตัวเองเนี่ยดึงคะแนนเพื่อที่จะดึงคะแนนให้เรานะครับ เป็นกลวิธีที่เรียบง่ายก็คือสามารถนะครับ สามารถเดาเป็นเนื้อหาสาระในรายวิชานะครับ 1จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยจะเป็น3นะครับ3ในลักษณะแคทแพทก็คือเราต้องไล่ตั้งแต่แม่กอกาจนถึงนะครับ แม่กอกาเรามีอยู่กี่ตัวแม่กอไข่นะครับ เราตามด้วยตัวสะกดนะครับ แม่กอ ประสานก็ยังมีนะครับ สิ่ง กับสิ่งที่เราได้ยอมรับ ในช่วงของรูปแบบ มิติงานมิติเสียง เรื่องของ อุปสรรคในการวิเคราะห์ เป็นของฟิวเจอร์ ที่เห็น ในองค์กรความรู้ ไม่ว่าจะเป็นรายวิชาทักษะการพูดการวิเคราะห์ สูตรการคูณไม่ได้ เราก็เอานะครับ สองเราก็เอาหน้าคูณหน้า เราเอาหลัง เราเอาหน้า มาเขียนไว้แล้วก็เอาหลังคูณหลังมาเขียนไว้หลังจากนั้นเราก็เอาต่างมาคูณกันเอาต่างหน้ามาคูณเอาต่างหน้ามาบวกกันเอาต่างหลังมาบวกกันสลับกัน เราไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันมากนะครับ ลักษณะของการติวนะครับผมก็จะใช้ อันนี้ก็จะเป็นการ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสอนจะอยู่ในนี้นะครับนี่จะอยู่ในแท็บเล็ตนะครับ อย่างเป็นทางการก็คือคุณแม่นะครับ <laughs> รักเขาก็มากครับทีนี้คณิตศาสตร์เราไม่ต้องจำเป็นต้องไปกังวลมากนะครับถ้าสมมุติว่าเราเจออะไรที่มันแปลกๆนะครับเราก็จะ x เท่ากับ20หรือ x เท่ากับ5ไข แล้ว การพัฒนาสมมุติว่าเด็กยังพวกหนูยังจำข้อสอบนู่นนี่นั่นไม่ได้ให้ทำไปแบบนี้ถ้ายังจำข้อสอบไม่ได้ก็คือเราใช้หลักสูตรของการที่ว่า จุทำให้เรานั้นได้มี ความเคลื่อนรู้ความเคลื่อนไหวช้าเร็วนะครับความเคลื่อนไหวช้าเร็วนะครับเพื่อที่ การพูดนะครับ อีกตอนหนึ่งก็คือเราสามารถวิเคราะห์วิจารณ์งานนั้นได้นะครับเราก็ต้องเขียน ให้แนะนำไปแลกข้อสอบเข้ามานะครับ คือเราให้ไปแนะนำเรื่องของเขียนจำฟัง อภิปราย ให้เหตุผล กลไกการหลอกลวง การเล่ห์เหลี่ยมของข้อสอบ เล่ห์เหลี่ยมของการทำข้อสอบให้ละเอียด แล้วก็เนื้อหาให้รู้เรื่อง ถ้าเรายังอ่านข้อรอบแรกไม่รู้เรื่อง ไปเราก็ไปทำอีกหนึ่งข้อที่เราอยากจะ GET H O-NET A-NET ก็ช่างครับ ถ้าอันไหนที่เราคิดว่าไม่มั่นใจ ที่เราจะกากบาทไม่ได้ ไม่ได้นะครับ เราก็ควรที่จะ หลังจากนั้นมาเราก็ต้องดูเวลาว่าเช็คชั่วโมง เช็คสตรีเช็คนู่นนี่นั่น ประสบการณ์ยังไง ประสบเหตุผลยังไง เราก็ต้องไปหามูลเหตุที่เขาต้องการนะครับ แต่อันนี้คือวิธีการทบทวนในการทำข้อสอบกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาที่กำลังนะครับ สอบ NT สอบ TONET สอบอะไรก็ช่างนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดไหนเพียงแต่นะครับ บอกเทคนิคให้นักเรียนอยากไลฟ์สดด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็คืออวดนั่นแหละ <coughs> ทีนี้นะครับ แม่กอกา อย่างเช่นแม่กอกา แม่กอกา นี่อะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำเป็นสื่อการสอนแล้วเอาลง YouTube ของหนึ่งโมธนพลให้ไปศึกษาแล้วก็แยกแยะหาข้อมูล หาข้อมูลแล้วก็ให้นักเรียนทำโจทย์ในท้ายๆ ก็นำถ่ายภาพแล้วส่งมาทางไลน์กลุ่มนะครับใน Open นักเรียนนะครับที่จะกำลังจะสอบทุกอย่างที่จะเตรียมข้อนู่นนี่นั่น ให้นักเรียนได้มีความสุขในการทำข้อสอบ แล้วก็คิดว่าถ้าเราสอบไม่ได้ให้นักเรียนทุกคนนะครับ ได้มีความกระตือรือร้น มีการลงไปในช่อง YouTube นะครับนะโมยูทูบเบอร์สำหรับจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งโจทย์ไว้ที่สำรองไว้นะครับ แล้วให้นักเรียนได้ไปเรียนรู้แล้วก็ได้ไปตาม จะดูตามยอด ยังไม่ใช่นะครับ ถ้าสมมติว่านักเรียนจะเห็นข้อมูลนู่นนี่นั่นเห็นการทำทางไลน์กลุ่มเลยนะครับ วันนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ สาเหตุที่สอนแล้วก็จบสอนแล้วก็จบไม่ใช่เพราะอะไร เพราะว่านักเรียนนะครับมีความอยากจะไปในเรื่องของช่วยผู้ปกความรู้เพิ่มเติมนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็ขโมยแท็บเล็ตแม่มาเช่นเดิมนะครับ